ยายป่วง
จ้า
เจ้ามาขายหยังอีก
มาขายขนมเส้น
รวยก็รวย นากะหลาย เฮ็ดนามาเป็นสัตว์ มาขายขนมเส้นซ้ำนี่เนาะ เจ้าก็ได้เนาะ
มันบ่พอกิน ซ้ำนี่มันบ่พอกิน
บ้านก็หลังใหญ่ ลูกก็เป็นราชการเหมิด
<laughs>
รวยก็รวย
มันบ่พอกิน ต้องหาบกระดอนก้อนกระเดียว
เจ้าเอาไปไสเหมิดเงิน
โอ้ย เอาไปฝากไปแถวนั้นละ บางแน่หยังแน่ไปแต่ละ
เออ ลอยให้แต่ผู้บ่าวเด้ ลูกกันเงินเดือนเหมิดเฮียน เป็นครูเป็นขั้น ผัวก็เป็นราชการ
ลอยให้ผู้บ่าวบ้านนั้น ลำดวน หนูว่านี่ลอยให้ผู้บ่าวชุดหนึ่ง
นั่น
โหนน่ะ ไปขายของคลองถมอ่ะ
ติ
เออ
โอ้ย เจ้าเนาะ ลอยให้แต่ผู้บ่าว นี่ ทั้งขนมทั้งอิหยัง ยังมักผู้บ่าวดาราคือเก่าบ่
ก็มักคือเก่า ตายไปแล้วก็บ่เซามัก
วันเมื่อก่อนคือยินว่าไปเอาพวงมาลัยไปให้อันผู้บ่าวหมอลำ พระเอกหมอลำตั้งเป็นหมื่นติ แม่นอีหลีบ่เขาเว้า
พวงมาลัยก็เป็นหมื่น
เออ ไปให้ เจ้าว่าไปให้ผู้บ่าวหมอลำ
ไปให้ผู้บ่าวหมอลำอยู่คลองถม
โอ้ยเนาะ